สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Division ตอนที่18ครับผมกับภารกิจ General Assembly นะครับเราก็มาดูครับผมว่าภารกิจนี้เนี่ยเป็นภารกิจหลักภารกิจสุดท้ายแล้วครับที่จะเป็นแบบไฟ์ใหญ่ๆการต่อสู้ครั้งสุดท้ายครั้งใหญ่ของ Division 1นะครับผมภารกิจนี้เนี่ยก็คือคอลอนเนลเชล b i t นะครับหรือว่าผู้นำของ Last Man Battalion เนี่ย มายึดอาคาร U n ไว้ครับแล้วก็ใช้เป็นฐานกำลังหลักนะครับผมทีนี้เนี่ยเราเลยต้องนำทีม JTF ครับบุกเข้าตีมิดทห้ได้ครับ มาถึงก็ได้ระเบิดเลยครับผมที่เราจะต้องเนี่ยใช้บุกเข้าไปข้างในเริ่มบุกจากประตูทิศใต้นะครับโดยมีเราเนี่ยนำหน้านะครับจัดการพวก LMB ก่อนครับแล้วก็ค่อยให้ JD ดียเนี่ยตามเสริมมา โดยเมื่อเราจัดการ LMB จนครบแล้วเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ JTF เนี่ยก็จะมาวางระเบิด breeching เข้าไปให้เราครับผมคราวนี้เนี่ยเราก็จะต้องบุกเข้าไปข้างในครับสรุปก็ให้เรานะครับเอเจนต์ดิวิชั่นลุยเดี่ยวอีกเหมือนเคยนะครับโดยมี JTF เนี่ยแย่ไปอีกทางนึงครับผม เราเนี่ยก็จะบุกเข้าไปอีกทางนึงครับโดยไปทางใต้ดินแล้วก็เอาระเบิดที่เราได้มาเนี่ยไประเบิดกำแพงเข้าไปอีกทีครับซึ่งแน่นอนครับระหว่างทางเนี่ย LMB เป็นฝูงอาวุธครบมือครับอย่างเหนื่อยอย่างหนักแล้วเราเนี่ยเป็นแบบต้องลุยเดี่ยวจริงๆนแถมภารกิจก็ยากด้วยครับ ถึงจุดแล้วครับที่เราต้องวางระเบิดเนี่ยทะลุทะลวงเข้าไปครับผมเพื่อลอบเข้าไปด้านในไปปดป้อมปืนให้เจ้าหน้าที่ JTF ครับเอาจริงได้ยินเสียงไอแซกเตือนทีไรเนี่ยรอรับเท้าทุกทีเลยได้ย่างเยอะเลยนะและในลิสุดนะครับเราก็แอบลอบเข้ามาจนได้ครับผมแล้วทีนี้เนี่ยหน้าที่ของเรานะครับต้องทำยังไงก็ได้ให้ JTF ด้านนอกเนี่ยบุกเข้ามาให้<ว>ไ, <ป S 2> ได้

สรุปนะครับปิดป้อมปืนได้ให้ JTF ปลุกเข้ามาได้ครับเราก็ต้องเข้าไปในอาคารไปตามล่าตัวบลิสกับคีนเนอร์นะครับก็ไม่อยากจะลังเลหรอกขอให้มันเจอคีนเนอร์คีนเนอร์นะมันไม่เคยอยู่ให้เราเจอเลยครับมันนำหน้าเราตลอด929ทุกทีเลยนะ แล้วแต่ละครั้งที่มันล่อเรามานะมันทิ้งแบบตัวรล้วบหัวหน้าหน่วยหัวหน้าหมวดแบบตัวเป้งเป้ไปจัดการเราทาั้งนั้นนะแล้วเรอก็เจอเอ็โคครับกับศพ LMB สองศพเหรอโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่าเอ็โคเนี้ยจะบอกอะไรเราครับ Bliss, the โอ้โหแอรอนคินเนอรครับจับตัววิทัลลี่เชอเนนโก้ไปแล้วพร้อมกับทิ้ง First สเวฟเอเจนไว้สองคนเหรอเ a ปเตอร์และโดมิโ o เข้าร่วมกับ PMC ทหารรับจ้างนะครับทิ้งไปสองคนเลยเฮ้ยน่าจะเหนื่อย คินเนอร์มันคงหนีไปแล้วแหละจับตัวเชนโกไปแล้วอ่ะทีนี้เราก็ต้องตามล่าต่อไปเรื่อยๆครับสงสัยตอนนี้เนี่ยต้องจัดการบิดก่อนครับผมค่อยไปตามล่าคินเนอร์

มาเจอกันเอเจนต์ขาโหด <ส uman! S 1> โอเคครับนี่คือแลปเตอร์นั่นไงมีแพทช์ของดิวิชันอยู่ที่แขนด้วยนะครับผม f l i p be the engage that and in ดูเหมือนบลิดนะครับจะนั่งเฮล,ลิคอปเตอร์หรือว่าเฮโลเนี่ยหนีปนไปแล้วครับผมแต่ให้เราเนี่ยเข้ามาจัดก,การพวกทีมที่ยังประชาการลบอยู่นะครับ,บร Sorry to cut in, Captain. Agent, this room contains any intel the LMB has on Manhattan. Find a terminal and download everything. We don't know what we don't know. Ladies get a point. Better do that. Morning. Incoming h o s t i l e หลจากเฟให้เราเนี่ยดาวน์โหลดข้อมูลทุกอย่างที่หาได้นะครับแน่นอนว่าเมื่อกี้เนี่ยเราจัดการแรปเตอร์ไปครับคราวนี้เนี่ยโดมิโนครับผมแล้วดูมันมันอยู่ที่สูงแล้วอยู่ที่ต่ำอ่ะเสียเปรียบจัดจัดเลยโอ้ดูดิเกือบตายดิ โอ้ยเลเซอร์ตาบอดโอ้โดมิโนนะครับเป็นตัวที่จัดการยากพอสมควรเลยนะทําเลมันดีกว่าอาวุธมันดีกว่าเงี้ยแล้วแบบมันบีแบบกว่าจะจัดการโดมิโนลงเนี่ยเหนื่อยมากครับ หลังจากที่เราเคลียร์ห้องประชุมนะครับเราจะออกไปที่ลานกว้างครับผมทีนี้เนี่ยศึกใหญ่แล้วครับก็มาดูครับว่าเราจะเจออะไร There's volunteers who think they know how to fight. Recruit! And assault the enemy position! We're taking this place back, and we will fight to the last man! Knock that arrogant fuck out of the sky! Agent, I've got reinforcements incoming. Keep them under pressure and stay sharp! That helo took out the master turret control. But if you can get to each turret, you should be able to realign the manually. Put some heat on this back. Steve! Careful, Agent. We still don't know what this thing's capable of. Heads up. we got ground troops incoming. LMB reinforcements. Watch your back down there. Warning. Hostiles inbound on your position. ไม่ต้องบอกก็รู้ไอ้แซกทีนี้เนี่ยเราเจอเฮลิคอปเตอร์นะครับทุ่มเกาะเนี่ยเราก็ต้องใช้ป้อมปืนให้เป็นประโยชน์ครับผมโดยการวิ่งเปิดป้อมปืนแล้วก็ยิงตอบโต้เฮลิคอปเตอร์ไปเรื่อยๆซึ่งชาวบิทเนี่ยประชาการลบเองเลยครับผมเป็นไฟที่ยากมากครับเหนื่อยจัดแต่เราก็กำจัดสิได้ดูดิระเบิดลืมเลย Wasn't easy and we lost a lot of good people, but you broke the LMB's back. Nobody's gonna be sweeping neighborhoods telling people join or die at gunpoint. Not without Bliss running the show. Still gonna be squads of them out there, but without the big man, we can handle them every day and twice on Sunday. Agent, we got a call from the commander of the secure quarantine center over in the tenderloin. Where the JTF screened civilians for access to Camp Huston and to work with the relief effort. We got 80 people housed there. You need some help when you get a chance. <laughs> so, here we are, Agent. We've made a pretty good team, I think. Done a lot for this city, a lot more than people thought we could. You and I both know this isn't exactly a happy ending. Our favorite homicidal traitor, Aaron Keener, is still out there, and he's still got Chernenko with him. Read Keener's file sometime. It's, uh, quite interesting. And we don't know where Amherst is either, or what else he might have up his sleeve, but... But there's hope. Dr. Candle's got the DCD on the road to a vaccine. You broke the LMBs back and the cleaners, and the Rikers, too. We took the city back like we promised we would. We're not done yet. As long as the Dark Zone's out there, we've got our work cut out for us, but we're on our way to finally saving the city. And with it... อยู่ไอเสกนะครับ yeah. ก็ได้รับสัญญาณบีคอนของเฉดเทคของดีวิชั่นที่ oh. ไม่ทราบเป้าหมายนะครับว่าเป็นของใครนะครับโผล่มาทีนี้เนี่ยเราก็ได้บุดหมายใหม่นะครับที่เราจะไปสืบสวนคดีแต่ก่อนที่จะไปที่นั่นเนี่ยเราจะไปช่วยศูนย์กักกันที่ ลอยเบนิเตนเนี่ยขอให้เราไปช่วยนะครับที่มีผู้ลี้ภัยเนี่ยแปดสิบกว่าคนนะครับ n นุงหน้าไปนะครับที่เทนเดอร์ล <laughs> รอ t แต่สัญญาณวิทยุแจ้งมานะครับฟังดูไม่ดีเลย IED ก็คือระเบิดสแสวงเครื่องนะครับนี่คือศูนย์กักกันค่ายผู้พพพพพอพยพผู้ลี้ภัยนะครับโอ้โหชิปหายแล้วข้างในนี่คนบริสุทธิ์ทั้งนั้นเลยนะแปดสกว่าคนน่ะ โอ้โหเละไปพบสัญ,ญญาณชีพประด้วยไอแโอ้โหฝีมือใครวะเนี่ยโคตรโหดลไลเกอร์ไหมสรุปฝีมือไลเกอร์เหรอมันแอบมาวางระเบิดฆ่าคนเนี่ยนะ ห yeah, ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องจัดการไลเกอร์ที่บุกมาเรื่อยๆนะครับผมไม่รู้มันแค้นเครืองอะไรโลกใบนี้หนักหนาะดูดิทั้งแบบคนบ้าจริงไลเกอร์อะ่ะไม่ไม่มีกฎเกณฑ์อะไรในชีวิตเลยไม่ไม่มีความเห็นอกเห็นใจความเป็นมนุษย์เลยอ่ะมันไม่มีเหตุผลเลยนะที่ไลเกอร์มันจะเที่ยวไล่ฆ่าคนเนี่ยคือแบบเหตุผลของมันที่แบบ Agent, we need to get a handle on what the hell's going on. See if you can find anything on any of those rikers. To prepare for check in, you Have any forms of identification out and ready. Analyzing smartphone data. GPS data identified. Fucking smartphones. Even though you can't make calls, a lot of people still carry them around. Road's got a lot of cell towers back online. Maybe there's something useful here. Get that phone back to the base of operations, agent. Maybe Rhodes can dig something useful out of it. He's been putting together a rig for tactical intel analysis. It's about time we use it. Damn it. We've been hitting the Rikers pretty hard and the other factions too. I knew one of them would hit back at us, I just I thought we'd see them coming. <laughs> เหมือนว่ามันจะมีทางใต้ดินที่แบบเชื่อมต่อหรือแบบสถานีรถไฟหรืออุโมงค์อะไรพวกนี้เชื่อมต่อกัครับก็มีคนเนี่ยแอบมาวางระเบิดและหนีออกไปครับผมทีนี้เนี่ยเราก็ต้องเอาข้อมูลเนี่ยไปให้โลดกู้ข้อมูลนะครับมันก็ทําให้เราเนี่ยเปิดเป็นภารกิจเสริมใหม่ที่ให้ผู้เล่นเนี่ยได้เข้าไปเคลียร์พื้นที่ใต้ดินครับผมเป็นโครงข่ายรถไฟขนาดใหญ่นะครับที่เหล่าผู้ร้ายเนี่ย สามารถใช้เดินทางไปนู่นไปนี่แล้วไปโผล่นู่นโผล่นี่ได้นะครับผมสรุปนะครับทางลงลิฟต์นี้เนี่ยก็จะลงไปที่ศูนย์ปฏิบัติการอีกที่นึงนะครับผมเพื่อเปิดภารกิจในการเคลียร์ทางรถไฟใต้ดินครับแต่เดี๋ยวเราจะไปดูบทสรุปกันนะครับว่าสรุปแล้วแอรอนคินเนอร์เนี่ยแอบทิ้งบีคอนอะไรมาให้เราครับที่ไอแซคส่งสัญ,ญญาณมาเมื่อกี้ สรุปสัญญาณเฉดเทคปริศนานะครับตีความว่าของแอรอนคินเนอร์แหละอยู่หน้าแคมพัสสั์เลยครับอาคารนี้เลยครับใกล้มากคือเราเข้ามาที่แมนฮัตตันเนี่ยแล้วเขาวิ่งออกมาจากแคมพัสสันเนี่ยเจอจุดนี้จุดแรกเลยครับอยู่แบบเส้นผมบางภูเขามากอะคือถ้าแอรอนคินเนอร์ไม่ส่งบีคอนมาให้เราเนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่าสถานที่นี้เนี่ยมันมีอะไรอยู่ แล้วเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีอะไรอืมดูแล้วเนี่ยดูดิเป็นแบบโดมห้องฆ่าเชื้อกักกันโรคแล้วดูแบบอุปกรณ์อะไรทั้งนั้นเลยและศพใครสักคนหนึ่งในชุดป้องกันโรคเต็มตัวสังเกตรอบๆครับว่ามีอะไรมีตู้เย็นที่ว่างเปล่า ห้องโล่งๆและภายในห้องกักกันเชื้อหรือห้องทดลองเนี่ยมีอุปกรณ์พร้อมสับเลยครับถังขยะสำหรับเชื้อโรคอุปกรณ์โน้ตขวดยงขวดยาเครื่องทําเคมีต่างๆโอเคเราไปดูเอ็กโคกันครับว่ามีอะไร oh, normally i'd do this face-to-face, -face, but i'm not 100% sure which way it'll jump. you act one way when ms. lau is watching and another way entirely when you're off the leash. that's an interesting contradiction. you see, i think that deep down you get it. you know, the old rules, laws, governments, those things died on black friday. But the feral PMCs, the convicts, the ones smart enough and good enough to take what they need, they'll survive. Me? I'm gonna prosper. Oh, you could too, but you took an oath, right? You got a duty. Those are both ways of saying that your conscience is fucking you. You ask yourself, who has earned a right to tell you what to do? Do you know how many agents died? The the Dark Zone. Just for the brass to give up and put a wall around it. You don't believe me? You should check the place out for yourself. But the people you're working for, they're irrelevant now. Amherst changed how the game is played, and I have got the vision to win. I got Chernenko. I got a DNA printer and a very interesting recipe book. I'm going to write my own rules. should this seeing think thing. You about on you. I'll getting in be สรุปนะครับแอรอนคินเนอร์เนี่ยได้ของไปทุกอย่างเลยครับผมทั้งตัวอย่างไวรัสสูตรเครื่องเขียน DNA และวางแผนที่จะสร้างกฎของตัวเองครับผมเพราะว่าถูกหักหลังในดาร์กโซนนะครับ listen to what amherst has to say what you're looking at is the smallpox virus one of the deadliest pathogens on the planet for centuries it did a wonderful job of helping keep the human population in check But times change, and sometimes Mother Nature needs a hand in improving her creations. Like, say, speeding them up a little bit, making them contagious when they should be quietly incubating in a host, or making them more lethal. I didn't come up with the approach on my own my friend Vitali is one of the pioneers in the field and the idea has been around for years genome as data you see once we digitized dna we made it infinitely mutable we could do a thousand virtual variations in the time it used to take to grow a one lab grade generation of pathogens and we could pick the best most lethal combinations and make them real that's how you make a killer virus you see Mix in genetic code from other diseases, and you move the sliders all the way up on lethality and virulence. The goal was a 90% mortality rate. I'm not sure my green poison is going to quite hit that, but honestly, that's just details. As long as most of humanity goes, the Earth stands a fighting chance. Technically, technology is what's killing the planet. But that's not really the case. It's the greed that drives the technology. But a funny thing happened on the way to $100 genome maps and 3D printed plastic toys. Someone figured out those technologies could be repurposed, modified for the greater good. Me. Now, my virus is going to do what nature's always done. Decide who lives and who dies. And if nature decides I die, then I die. If nothing else, I'll have a lot of company. Natural selection at its finest, helped along by a little unnatural genetic manipulation. It's all data, really. Life's just a method of processing it. The same way I processed the smallpox genome on my laptop. And who's to say that wasn't the plan all along? If, by some miracle, you survive green poison, then nature's decided. เฮ้ยสรุปนะครับกอดอนแอมเมิร์ดนะครับเป็นคนที่มีแนวคิดสุดตรงมากๆ โดยคิดว่าโลกเราเนี่ยกำลังจะตายนะครับโดยฝีมือมนุษย์และมนุษย์เนี่ยเป็นผู้ผลักดันเทคโนโลยีและเทคโนโลยีเนี่ยเป็นตัวผลักดันให้โลกกำลังจะตายครับกอร์ดอนแอมเมอร์เนี่ยเขาก็เห็นอยู่แล้วครับว่าจริงๆแล้วธรรมชาติเนี่ยคัดสรรมนุษย์อยู่เรื่อยๆลวครับลดจำนวนประชากรเขาเนี่ยแค่มาผลักดันครับให้มันรุนแรงมากขึ้นกระจายง่ายขึ้นและติดเชื้อโอกาสตาย90%ครับโหดจัด แต่กอรดอนเอเมิร์เนี่ยนอนนิ่งไปแล้วครับธรรมชาติคัดส,สั่นเขาไปแล้วเหลือแต่แอรอนคินเนอร์นี่แหละครับตัวอันตรายเลยครับผมเพราะว่าเขาถือว่าเขาเนี่ยจะสานต่อจากโลกที่ร่มสลายเนี่ยโดยเขาจะเป็นผู้ถือกฎโดยการได้เชื้อไวรัสข้อมูลต้นแบบและเครื่องพิมพ์ DNA นะครับ ก็จบไปแล้วครับผมกับสัญญาณเชติกปพิศนานะครับบีคอนที่แอรอนคินเนอร์เนี่ยส่งมาให้เราครับเหมือนจริงๆแอรอนคินเนอร์เนี่ยอยากจะชักชวนเราครับผมให้เราเนี่ยไปเข้าร่วมกับเขานะครับเพราะว่าการที่เราเข้ามาอาคารนี้เนี่ยสัญญาณเราถูกตัดขัดหายไปครับทาให้เฟย์เหล่าเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับเราได้ก็นั่นแหละครับอยู่ที่ผู้เล่นละครับว่าจะมีแนวคิดยังไงสําหรับคลิปนี้เนี่ยก็ขอจบลงเท่านี้ครับ คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นตอนสุดท้ายของซีรีส์เดอะดิวิชันหนึ่งนะครับผมผมเนี่ยจะพาไปสำรวจว่าเหตุผลอะไรนะครับที่แอรอนคินเนอร์เนี่ยรู้สึกว่าถูกหักหลังครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นในดาร์คโซนครับผมรวมถึงอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเอพริลนะครับเคเดเฮย์หญิงสาวที่เป็นตัวบักของจักรวาลดิวิชัน Division นะครับเนื้อเรื่องของเธอเนี่ยน่าสนใจมากๆครับผมขอบคุณที่รับชมครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ